มาเฝ้าผู้สาวตำหูก
เออถ้ากลางคืนพี่คงไม่ได้จ้ะพี่กลัวจ้ะ
สมัยก่อนเพิ่นจะเอิ้นซิ่ง
แม่ซื้อหน่อยยานมันสิขมแฮง
อ๋อใส่น้อยกลัวจะขมไม่แจ้จะชิมนะครับว่ามันขมแบบที่ผมเคยไปกินที่อื่นไหม กล่าวสวัสดีครับ ทุกท่านที่ตามชมการเดินทางของผมของอาแนนทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขที่การเดินทางครับ เมื่อกี้ผมขับรถตามนางเอกมาไม่แน่ใจอยู่บ้านหลังไหนวะเนี่ย มอเตอร์ไซค์หนึ่ง
ตรงไป
ใช่คันนี้ไหมตุ๊ก
ไม่ใช่
นางเอกก็ไม่รอเลย
ต้องคันสีแดง
มันเลี้ยวมาจากเส้นทางหลักอ่ะแล้วมันก็ เข้ามาทางนี้ไม่แน่ใจว่าตรงไหน
อ่ะ คาดกันแล้วเนาะ
หาย
คันนี้ที่บอก
ไม่ใช่น่าเจอเขาแล้วจะไอ้นี่
อ๋อ
อ๋อ ด้านหน้าเหรอ ไม่ใช่ละมั้ง
เดี๋ยวตุ๊กโทรหาก่อน
น่าจะอยู่บนบ้านหน้าแหละน่าจะเป็นบ้านหน้าแหละที่มีแม่กำลังเข้าไป นะครับพอดี
ก็ในบ้านข้างหน้า
อ๋อวันหน้าเออนี่น้องเจอแล้วนะครับพอดีน้องเขาชวนไปกินข้าวครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะ
พี่เบียร์จอดทางนี้ได้บ่
พาดูบรรยากาศ ต้องจอดพาดูบรรยากาศบ้านเขาแล้วก็วิถีชีวิตของเธอนะครับ ที่นี่เขาน่าจะปลูกไร่ชาหรือว่าเลี้ยงหม่อนสักอย่างนะครับ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราลงไปทักทายเธอแล้วก็ทำความรู้จักเธอแต่ว่า ผมจะอยู่แค่กินข้าวนะครับคงไม่ได้ ค้างที่นี่นะครับเพราะว่าจองที่พักแล้วนะครับแล้วเรื่องคือ น้องคนนี้เป็นน้องสาวของเพื่อน ตุ๊ตา
น้องสาวของเพื่อนตุ๊ก
ครับเออนะ
น้องสาวของเพื่อนตุ๊กคือเพื่อนตุ๊กอะ แบบหมู่ตุ๊กหั้นน่ะไปเฮ็ดเวียกอยู่ในซำเหนือแล้วก็เพิ่นก็เลยว่ามีน้องสาวอยู่นี้แล้วตุ๊กก็พาพี่อันเน่มาก็เลยเอาน้องสาวมาถ่ายคลิปกับพี่อันเน่เนาะ
เออ ได้จัดไป น้องน่ารักน้องรักนะน้องพาไปดูวิถีชีวิตของเธอแล้วก็ทำกับข้าวให้ทานนะครับ อันนี้คือตัวหม่อนใช่ไหมครับเนี่ย
หม่อน
หม่อนเนาะ
หม่อน
อันนี้เป็นหม่อน
ดอกหม่อน
เป็นดอก
เป็นดอก
เป็นดอกหม่อนอันที่แบบตัวหม่อนเขาเว้าแล้วเนาะคล้ายๆแบบ
เป็น
อืม
น้ำลายมันแม่นบ่
อืม
น้ำลายมัน
อ๋อพี่เห็นแล้ว
แล้วมันจะเป็นใยๆแบบนี้เพิ่นก็จะมาติดแบบเ
แม่น
ตอนแรกสงสัยคือเขาทำอะไรอ๋ออ๋อคือนี่เขาเลี้ยงเพื่อที่ให้หม่อนเกาะเนาะ
ป็นกระปันใหม่นี่ แม่นให้มันเกาะแล้วก็
นี่ละมันก็
อันนี้หม่อน
อืม
มันเป็นเหยื่อ
ประมาณนี่ประมาณอีก3-4มื้อเพิ่นจะสาว
อ๋อสาวเอาเส้นใยเนาะ
เอาเส้นใยมาเฮ็ดอันเป็นไหม
มันเป็นเส้นไหม
อ๋อครับโดย
โต๊ะ
อันนี้นะครับเป็นการเลี้ยงหม่อนของคนที่นี่นะครับดูดิ
เราสมบัติ อ๋อนี่
นะครับก็มาดูวิถีชีวิตของคนในโซนที่เป็นเมืองซำใต้นะครับ
คล้ายๆดาวเลยเนาะ
เออใช่อันนี้พี่เห็นเขาทำอยู่เขาตอนแรกก็งงเขาทำอะไรเมื่อกี้ไปเห็นตรงข้างทางตรงกระท่อมที่เขาทำในนาอ๋อเขาเอาไว้เลี้ยงหม่อนแบบนี้เองเขาเป็นท่าแฉกเนาะ
งาม
นี่อันนี้คือหนอนมาเข้าไปในรังแล้วใช่ไหม
แม่นแหละเวลาเขาไป
เข้าห่างแล้วนี่
อันตัวหมอนมันจะอยู่ในใยมันแล้วเวลาเขาไปต้มละซาวขึ้นละจะเหลือเป็นหมอนเป็นตัวมันหั้นนะเป็นตัวมันละเขาเอามากินก็ได้
เขาเอิ้นดักแด้
นะ
เออตัวดักแด้
ดักแด้
เออตัวดักแด้
อันนี้และนี่คือนางเอกของเราอันนี้ชื่ออะไรครับสวัสดีครับ
ชื่อดาวสวัสดี
สบายดีเออชื่อน้องดาวนะ
ชื่อดาว
น้องดาวที่นี่นะครับก็
โดยแม่นแหละ
จะมาเอาหมอนนี่ตัวนี้อ๋อนี่เป็นตัว
นี่เป็นโตเนาะ
นี่ละโต
แม่
ยังเป็น
โซ
ตอบให้ดู
โต
เป็นโตน้อยนึงสุดเข้าเป็นหัง
เฮ็ดให้เขา
เป็นหังแล้วน้อยนึง
อืม
สุด แล้วเขาเป็นหังมาน้อยนึงสุดแล้วเป็นที่นี่เขาจังเศร้าเป็นดอกดอกแล้วออกมานะจังปัด
เป็นลอก
ไปเกาะ
ไป
ไปเกาะโออันเฮ็ดสิ้นเฮ็ดลาย
เกาะให้มันเป็นใน
อืมครับนะ นะน้องนี่เขาน่าจะแบบทอผ้าเก่งในโซนนี้น่าจะเป็นคนที่ทอตำหูกเก่งนะครับเนี่ยนี่ ไม่กลัวเลยเป็นบางคนไม่กลัวนะ
เลี้ยงหมอนทอไม้อันนี้ล่ะเขาว่า
อ๋อนี่นะเลี้ยงหมอนทอใหม่
เอาเบอร์หมอนให้สกิน
อันนี้
เอาเบอร์มอน
อ๋อ
เบอร์หมอน
โบหมอนก็คือ
เบอร์หมอน
เบอร์มอน
เออเบอร์หมอน
ใบมอน
ไอหมอนอ๋อ
เด้ก็เป็นจังสันเด้ก็เป็นจังสันเด้อยู่น้ำสุดนั่นเด้เขาปิดแล้วก็จังสันเด้
เนี่ยเบอร์หมอน
อ๋อนั่นนะ
นี่ก็โซอันนั้นนะเขาปิดมาใส่อันนี้ละเด้
อืมครับครับ
ยังจะปลายมาเลย
อืม
เหลือแต่ต้นเนาะ
เออเหลือแต่ต้นหม่อนใช่ไหมครับเนี่ย
ตัว
นี่เวลาเลี้ยงก็คือเลี้ยงแค่นี้เองใช่ไหมครับแม่ เลี้ยงประมาณนี้เนาะ
แม่นเนาะ
เออ
แม่นเลี้ยงซำนี้
เลี้ยงไอตัวที่ตัวหมอนก็คือแบบนี้แค่นี้เอง
เออ
เออ
แล้วมันจะเกาะตัวเป็นกลุ่มๆนะครับ
เออ
เอาเบอร์หมอนให้มันกินแล้วก็หลังจากที่มันแก่มันก็จะออกเหยื่อแล้วก็เข้าดอก
อ๋อนี่คือก็เริ่มทำรังก็จะเป็นใหม่ไงนะอ๋
แม่น
เออเบียนแล้วจะเกิดเป็นใหม่แล้ว
อ มาดูลายผ้าที่น้องเขาเอามาโชว์นะครับอันนี้จะเป็นลายผ้าที่น้องเขาตำเองนะครับก็จะเป็นลายผ้าเป็นของคนในท้องถิ่นใช่ปะ
แม่นแล้ว
แม่น
อันนี้เป็นผ้าอะไรผ้าไหมเขาเรียกไหมอะไรอ่ะ
ผ้าไหมหม่อนเนาะ
ไหมมอญนะ
ไหมหม่อนอันนี้แม่นคล้ายคือเบาหม่อนเนาะมันเป็นลอกเฮาเวลาเฮาตำเฮาก็จะไปเกาะมันจะมีริ้วมีริ้วแล้วเฮาก็เกาะเนาะมันก็คล้ายคือเบาหม่อนแล้วอันนี้ก็เอิ้นมุก
อืม มุกอ๋อมุกก็คือลายนี่คือ
มุกของสิน
มุกของสิ้นอ๋อ
เออก็เอิ้นสินมุกอันนี้
อืม
ตั้งตีนเขาก็จะมีลาย
อ๋อมีลายนะโอ้
ก็มีลาย
สวยมากดูลายนะครับ
อันนี้ก็คล้ายคือแบบตัวบีเนาะ
ตัวบี
ลายตัวบี
ตัวบีนี่คือตัวผีเสื้อ
ผีเสื้อแม่น
เออตัวผีเสื้อ
ภาษาไทยก็เอิ้นผีเสื้อ
ครับแล้วก็จะมีตัว
แล้วอันนี้ก็เป็นลายแบบลายหนอนน่ะหนอนผี
ลายหนอนที่ว่าเลี้ยงอ๋อเลี้ยงหม่อนคือตัวหม่อนนะที่
เออแม่น หนอนตัวม่อน
นี่ที่เขาเป็นตัวหนอนนะเออ
แม่น
แล้วอันนี้ก็จะเป็น
อันนี้ก็ ลายตัวเงือกเนาะ
อืม
เงือกสองหัว
เงือกสองหัว
แม่นล่ะ
เงือกสองหัวใช่พญานาคปะ
ใช่ใช่
พญานาคแม่นแม่น
อ๋อครับเออพญานาคนะ
พญานาค
พญานาคก็เงือกสองหัว
เออที่น้องชี้ดูนะครับเป็นสองหัว
แม่น
ไหนไหนชี้หน่อยพญานาคคนดูดูไม่ออก อันนี้ใช่ไหม
ต้น
อืม
เบิ่งตัวสีนั่น
นี่นี่นี่เออ
เออตัวนี้
เออ
เนี่ยพญานาคเนี่ยเห็นปะเนี่ยนี่คือเป็นหัวพญานาคนะครับ
ตัวนี้ เออ อันนี้ก็หัวอันนี้ก็หัวนี่
แต่เราดูกลับหลังกันอยู่
แม่น
เอออ่ะโอเค นี่ครับใช้เวลาตำนี่เขาบอกว่าตำเป็นเดือนกว่าจะได้หนึ่งผืนนะครับถือว่าโอ้โหใช้เวลานานมากก็คืออยู่ที่เวลาว่างก็ตำไม่ว่างก็ไม่ตำแต่ว่าอันนี้คือจะมีคนมารับซื้อไหมบ๊อก
แม่น
โอ้นี่สวยนะ
คนรับซื้อ
อือหื นะ อันอย่างนี้น้องตำเองหรือคุณแม่ตำ
แม่ตำแม่เป็นคนตำ
อ๋อ ถ้าน้องตำนี่ตำได้ไหม
ได้น้องก็ตำได้
ตำ ตำอย่างนี้เลยนะ
ของน้องก็จะเป็นอีกฝืนหนึ่ง
อีกผืนนี้ก็คืออีกแบบหนึง
และ ลายอีกแบบหนึงแม่นบ่
เออลายอีกแบบหนึ่ง
อ๋อครับ
แม่น
อืม
เพราะว่าอยู่อันเมืองซำเตอนี่นะจะเป็นเมืองหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องผ้าไหมผ้าไหมม่อน
อ๋อ
ของเมืองซำเตอหรือว่าขึ้นชื่อกับแขวงหัวพันหั้นนะ
เออ
ก็เลยเป็นอันนี้ก็เป็นผ้าไหมม่อนแต่ว่าสิ้นผ้าหลายอย่างมันก็มีอยู่แต่เป็นแบบผ้าซิ่นลายผ้าไหมอันเด้อมันก็มีหลายมีผ้าฝ้าย
อืม
ลายชนิด
ค่ะ
เออหลายชนิดหลายแบบ
มีหลายชนิดแล้วก็ลวดลายแตกต่างกันแล้วก็ฝีมือก็แตกต่างกันแล้วก็
ลายชนิดลายแบบ
อันนี้จะมีคนมารับใช่ไหมครับเวลาทำเสร็จแล้วอะ
แม่นตำเสร็จแล้วก็มีคนมารับแล้วก็เพิ่นจะให้ค่ามือเฮา
แม่น
อ๋อ
ตำ
ค่าตำนะอ๋อ
แต่ไม้อยู่ที่นี่ก็คือเพิ่นเลี้ยงเอง
อ๋อก็คือเลี้ยงเองก็คือทำเอง
เออ
ทำเอง
สีนี่คือสีธรรมชาติหรือว่าสีย้อม
สีธรรมชาติ
สีธรรมศาสตร์
สี สีธรรมศาสตร์
โอ้อย่างเงี้ยแม่อย่างนี้สีคือสีแดงก็ย้อมเหมือนกันเลยใช่ไหมแบบก็ใช้สีธรรมชาติสีเหลืองก็
สีธรรมชาติสีเหลืองก็ธรรมชาติ
โอ้ ป้าจง
เพิ่นจะเอาเปลือกไม้มาต้มแล้วก็เพิ่นจะย้อมนะ
โอ้กว่าจะได้
สีเขียวก็จะเอาเบอร์ไหม้
อ๋อ เอาเบอร์ไม้มาต้ม
มาต้มเพื่อเป็นสีแล้วก็เอาไหมนี่
เอาไหม
อืม
ลงจุ่มเซอแล้วก็มันย้อมเป็นสี
กว่าจะได้สักผืนนี่ยากนะกว่าจะเสร็จมาสักผืนกว่าจะเอาไหมออก
หลายขั้นตอนอยู่
อืมไม่ง่ายครับราคาก็ถือว่าไม่แพงเลยถ้าเกิดฟังเขาพูดแล้วก็คือมันน่าจะ ซื้อไว้ก็ดีอย่างเงี้ยเมื่อกี้เห็นบอกว่าถ้าเกิดเราซื้อไปห้ามซักหรือว่ายังไงผ้า
อ๋อถ้าว่าเราซื้อไปเนาะเราก็เอาไปซื้อถ้าว่าเราสิซักเนี่ยเราต้องมีน้ำยาหรือว่าเป็นอันแพ็บอันสระหัวแพ็บสระหัวนี่ก็หรือว่า
ยาสระผมเออ
เออยาสระผม
ยาสระผม
ในผงซักฟอกนี่ใช้ไม่ได้เพราะว่าสีจะลอกหรือว่าไง
<laughs> ผง แม่นสีจะลอกออกเพราะว่ามันเป็นสีธรรมชาติมันจะบ่จับ
สีหลอก
อืม
ดีเหมือนกับสีที่เพิ่นสกัดมาเป็นสารเคมี
ซักล้นสีก็จะจางออกื
อ ม
ถ้าเรา
บ่
โอเค
ซื้อแบบน้ำยาแบบนั้นมันก็ซัก
งาม
อืม
ไปแล้วมันก็สีมันจะซีดไปเลยหั้นนะ
นี่คือเป็นของดีของเมืองซำใต้นะ เนี่ยดูครับโอ้โหสุดยอดมากนะ เดี๋ยวเราจะโชว์การตำหูกให้ดูใช่ไหมว่ารุ่นนี้ตำเป็น
ลูกก็ตำของลูก
เอาอ๋อน้องก็มีของน้องเองอันนี้คือของคุณแม่ใช่ไหมครับอ๋อ
แม่น
ของน้องเอง
อันนี้ของเอื้อยอันนั้นของแม่
อ๋อมีของใครของมัน
แล้วของน้องมันอยู่
อยู่เฮือนนู้น
เออ
อ๋อครับ
แม่
เพราะว่าถ้าว่าสังเกตเบิ่งเนาะเมืองซำเตอถ้าว่ามีกี่ตำฮูกหลายคือเพื่อนนั้นมีลูกสาวหลาย
อ๋อ
เดือนแม่มีห้าลูกสาว
โอ้
ว้าว ตามต้องตามเป็นทุกคน
อันนี้ผู้ที่ห้า
อ๋อนี่ผู้ที่ห้าเหรออันนี้ผู้ที่สี่เหรอ
ผู้ที่สี่
ที่สี่
อ๋อหน้าคล้ายกันนึกว่าของแฟนเนาะ อ๋อนี่ผู้ที่ห้านะครับโอเคเดี๋ยวไปดูน้องตำหกกันนะครับ
ผู้คุณน้องอยู่
อันนี้คือไหมที่น้องย้อมเองใช่ไหมครับเนี่ย
แม่นย้อมเองนี่นะ
อ๋อย้อมเอง
เราจะเอาลอกม่อนมาสาวสาวแล้วก็เป็นไหมแล้วก็มาย้อมเป็นสีเป็นสีเกาะเป็นลอกเป็นลอก
อ๋อ อ๋อนี่นะ
นี่
นี่นะโอ้ เก่งมากเลยดู ผมยังงงเลยเนี่ย อันนี้ทำมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับถึงเป็นอย่างเงี้ย แม่คุณแม่
เริ่มตำฮูกว่ะ
เออแม่คุณแม่สอนตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่น้อยๆอยู่ปะ
อายุ10 ปีนี่ก็สอนตำฮูกแต่แบบเป็นฮูกน้อยเนาะ
อ๋อ
เยอะขึ้นก็ตำฮูกเยอะ
อ๋อโอ้ ดูครับ
เขาตำให้เบิ่งเด้อ
เออตามให้เบิ่งเลยเด้อ เดี๋ยวน้องเขาจะตามให้เบิ่งเด้อดูดิฝีมือการตำหูก นี่ปกติก็ตามอยู่แล้วใช่ป่ะ
แม่นปกติก็ตำ
นี่ของน้องเองนะ เออ ดูความคล่องนะดู ดู ดู ดูนิ้ว
โอ้โหไวขนาด น้องดาวมีกี่ดิวน้องดาว
โอ้ก็ได้อยู่ ประมาณ200
ป้า200
คืออะไร
ฮอดบ่เนาะ
อ๋อ
ฮอดได้
ดอกนี่นะลวดลายนี่นะมันจะเสิร์
ซื้อเป็นดิว
เป็นดิวดิว
อืม
ทั้งหมดนี่มีทั้งหมด200ดิว
200เดียว
แม่น200ดิวคือหมายถึงว่า เพิ่นจะง้างไม้ลาบนี่นะ200ครั้ง
200 ครั้งอ๋อ
แม่น
ไม้เนี่ยนะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นจะเก็บลายเสื้ออันเส้นนั่นแหละเส้นเอ็นอยู่เขาฮูกนี่ล่ะ
นี่ไม้ล้านนะ เนี่ยนะเส้นเอ็นนะ อ๋อ
คือ200ดิว
ตุ๊กทำเป็นไหมเนี่ย
อ่ะตุ๊กทำเป็นแต่ว่าตุ๊กไม่เก่งเท่าเขาไง
มองงาม อืม ดูดูโอ้โหดูอื้อหือดูดู โอ้ดูคล่องมาก
เมื่อก่อนหั่นเพิ่นจะเสิร์ฟแบบเป็นไหมแต่ว่าเดี๋ยวนี้อะเพิ่นเฮ็ดคิดลวดลายมา หลายลายแล้วมันเฮ็ดเสื้อใหม่แล้วมันจะหนักแล้วเวลานั้นเอาอันเหล็กเกาะแล้วมันอัน จะตกอะดิวจะตกละลวดลายมันก็เลยบ่ มันจะเฮ็ดให้เฮาตำฮู้เขายากแล้วก็ช้านะ
อืม อืมแล้วก็ใส่ใหม่เข้าไปปั๊บ แล้วก็ตำเนาะ อืม
พี่เน่พี่เน่
วัด
ผู้บ่าวผู้สาวอยู่ซำเตอร์นะเขาจะมาจีบแบบผู้บ่าวมาจีบอันผู้สาวจะนั่งเป็นกี้แบบนั้นแหละ
จริงเหรอ
จริง
แม่น
อ่ะ
ถามสาวดาวก็ได้บ่เชื่อ
เอาพี่ถามก่อนตอนนี้มีใครมานั่งบ้างยังตอนที่น้องทำงานน่ะมีไหม
ก็มีแต่ว่าน้องชายดอกผู้บ่าวบ่มี
คือมีแต่น้องทรายใช่ไหม
เออ
อ๋อแต่ก็คือเวลาเขามาหามาจีบสาวซำใต้คือเวลาก็ดูคือมานั่งดูเขาตำหูกแล้วก็คุยก็ลงอย่างเงี้ย
แม่น
แม่นเป็นส่วนหลายจะเป็นตอนกลางคืนที่
อ๋อ
อืม
บ่มีเวียกแล้ว
มาเฝ้าตำฮูก
มาเฝ้าผู้สาวตำฮูก
เออถ้ากลางคืนพี่คงไม่ได้จ้ะพี่กลัวจ้ะ <laughs> พี่กลัวตำรวจบ้านมาจ้ะพี่กลัวกองหลอนจ้ะ แต่ว่าก็คือไม่รู้ก็คือนี่คือทุกวันนี้มีอยู่ไหม
มี
ก็มี
ก็มีแล้วงี้เขาเฝ้าถึงกี่โมงจนกว่าเราจะตามเสร็จ
ก็8 โมง9 โมง
อ๋อ2-3 ทุ่มแล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าเหรอครับเนี่ย เป็นแบบเขารู้นะคือมันเป็นประเพณีของคนที่นี่เนาะ
เออเออ
ก็ไม่ว่าก็คือก็มาได้เนาะ
ก็มาได้
ก็มาเงี้ยเออก็ดีลูกสาวก็ได้มีคนเฝ้าดูแลด้วยเป็นบริการให้ เข้าใจแล้ว
บริการไล่ยุงวะ
เออแต่พี่ไม่ได้จ้ะพี่เป็นคุณพ่อได้อยู่เป็นคนเฝ้าได้แต่ว่าเป็นประมาณว่าเป็นคุณพ่ออย่างเงี้ยรุ่นคุณพ่อได้ นะครับน้องเก่งมากน้องน้องดูแล้วแบบ โอ้โหแบบไวอ่ะ ขนาดไวๆอย่างนี้ต้องใช้เวลาเป็นเดือนถ้าเกิดสมมติอย่างเรานี่คือคิดไม่ออกแล้วก็กลัวมากเวลาแบบทำแล้วมันแบบว่าติดขัดอะไรเงี้ยอย่างโทษนะครับขออนุญาตหยิบนี่นะ กำไลน้องแหวนน้องต้องถอดออกมานะไม่งั้นแล้วไหมจะติดใช่ไหมน้อง
แม่น
ถ้าติดแล้วมันจะแก้ยากหรือมันจะทำให้ถ้าไอ้นี่ขาดมันจะมีปัญหาไหมถ้าเกิด
ก็ เผื่อขาดปัญหามันถ้าเราต่อเมื่อมันก็จะเป็นตูดเป็นตูด
อ๋อเป็นตูดเนาะเป็นตุ่มๆอ๋อ
ตุ่มๆมันจะบ่งาม
มันจะแบบ บองงามอ๋อนะเห็นไหมเขาต้องถอด นี่นี่นี่ด้วยนะครับดูแล้ว ไม่ง่ายนะครับแต่ได้เรียนรู้นะครับสิ่งที่เขาได้ใช้ชีวิตอยู่เนี่ย หลังบ้านก็เป็นทุ่งนางามๆมีลมเย็นๆพัดเข้ามาครับวิวงามๆนะครับก็ทำได้ตลอดเลยเนาะ
แม่น
อันนี้วิวของทุ่งนานะครับที่ผมสงสัยมากเลยว่าทำไมน้ำไม่เยอะก็จะถามว่ามีปลาไหมอันนี้ลูกบอกว่า พึ่งดำ
พึ่งดำอันนี้นาพึ่งดำอันละก็เป็นนาอยู่กองบานแล้วบ่ค่อยมีน้ำ
อ๋อไม่ค่อยมีน้ำก็คือตรงนี้ใกล้ๆบ้าน
เพิ่นก็เลยบ่ได้ปล่อยปลา
อ๋อก็คือไม่ปล่อยปลาถ้าสมมติว่าอยู่ตามนาคือปล่อยปลาได้อันนู้นคืออันนั้นโตแล้วนะครับดูนู่น
มันแตกต่างกันเพราะว่าอันนี้หากระดำอันนั้นสิดำได้เดือนหนึงแล้ว
นู่น แล้วก็เถียงนาเขาก็ปลูกตามเนี่ยคือเถียงใครเถียงมันเลยอย่างบ้านเนี้ยบ้านเขาก็มีเถียงเนี่ยเห็นปะ เนี่ยคือบ้านของน้องเนี่ย เนี่ย
เพิ่นจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
มีเถียงหมดเลย แต่ทุกบ้านนี่เป็นไก่ใช่ เป็ดไก่มีตลอดเลย นะครับ ก็เรียบง่ายดีคือร้านค้าในเมืองก็ดูแล้วไม่ค่อยมีนะเขาก็คงปลูกผักอะไรไว้กินเองหลังบ้านเต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวน้องก็จะมาเก็บเนี่ยแล้วเขาก็เดี๋ยวจะเขามาเตรียมของเนี่ยเขาจะมาเก็บผักเก็บอะไรให้เรานะครับเห็นไหมนี่หลังบ้านน้องนะครับผมก็เลยมายืนรอกัน ดูว่าเดี๋ยวน้องเขาจะทำอาหารเมื่อไหร่ เออนี่เขาเตรียมของแล้ว
พี่เนเคยกินไหมแกงเจ
เดี๋ยว ไม่เคยปกติกินยำใบชาเคยยำใบชาสด แล้วก็พวก ใบชาเมี่ยงอะไรเนี่ยได้อยู่แต่ว่าแกงเป็นแกงเนี่ย ไม่เคยไม่รู้รสชาติมันขมหรือเปล่าไม่รู้เขาใช้ใบชาแห้งหรือใบชาสด
ใส่ใบชาสด
เพราะว่าเมื่อกี้ถามน้องน้องเขาบอกว่าไม่มีขายนะครับแต่ว่าไปซื้อในตลาดไว้แล้ว ผมก็คิดว่าเออเขาปลูกก็เลยจะไปดูไร่ชาไม่มีนะครับนะ เดี๋ยวไปดูน้องเขาทำดีกว่าน้องเขาเอาของมาแล้วปะครับ ครัวบ้านน้องก็ เป็นครัวดินเนี่ยแต่ก็มีเครื่องไม้เครื่องมือเป็นแบบ ทำมาจากธรรมชาติอันนี้ก็คือเป็นน้ำเต้า ที่เขา ทำเป็นแบบไว้ใส่จริงๆไว้ใส่น้ำหรือใส่อะไรก็ได้อันนี้คือน่าจะเอาไว้ใส่ พวกข้าวไก่แหละเพราะว่าปากมันกว้างแหละหยิบได้ใส่ข้าวไก่ข้าวอะไรเงี้ย เดี๋ยวน้องสองสาวสองพี่น้องจะเข้าไปทำกับข้าวแล้ว นะ ครัวนี้ก็คือเป็นพื้นดินนะครับเราเข้ามาดูกันมา มีสวิงหาปลามีพานข้าว แล้วก็ เตาไฟก็มีที่นี่มีไฟฟ้าแล้วก็เตาดินก็มี <laughs> เราจะจุดเตาดินให้นะครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเด้อ นี่ พวกไอ้ที่สานจากไม้ไผ่เยอะมาก
อันนี้เขาเอิ้นคา
ก็ยังใช้อยู่แต่ว่าก็คือไม่ได้มีพวกเมล็ดพันธุ์พืชเยอะมากนะเหมือนจากพริกนะอาจจะไม่ถึงช่วงฤดูกาลที่เขาต้องเอามาเป็นทำพันธุ์ไง แต่พวกตะกร้าอะไรเนี่ยชอบอันนี้ที่เครื่องนึ่งข้าวเหนียวหรือว่าอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นหวด เฮาหวดข้าวก่อนแล้วเราจะมาใส่ไหแล้วก็จึงนึ่ง
อ๋อเหรอ
แม่น
ยังไม่แน่ใจ หมดไม่ได้ใส่อ๋อไม่นึ่งข้าวเหนียวนะ
นึ่งข้าวเหนียว
ก็ดีนึ่งข้าวเหนียว
แม่เอาไว้นึ่งข้าวเหนียวแต่ว่าอันอยู่ซำเหนือหรือว่าซำเตอนะแถวพันเพิ่นจะหวดข้าวก่อนแล้วเพิ่นจะเซอไห
เออ
ที่คืออันกับอยู่บ้านอูน่ะอูจะเอิ้นหวดเนาะเป็นไหดำๆหั้นน่ะ
ครับ อ๋อ
เออ
ครับ
คล้ายกัน
ใช้กันนะแต่ว่าตะข้องเขาจะมีเอกลักษณ์อันนี้ขอดูเลยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เห็นมีคนเอามาใช้หาปลาอยู่จะเป็นตะข้องเล็กๆไม่ใช่ตะข้องใหญ่เพราะว่าน้ำเนี่ยก็คือน้ำน้อยปลาก็ไม่ใช่ตัวใหญ่เวลาใช้ก็คือแบบนี้เลย อันนี้มันหลุดตรงไงวะเนี่ย อ๋อฝาครอบอ๋อปกติเราจะดึงตรงนี้ แต่อันนี้ไม่แน่ใจมันหลุดหรือว่ายังไง
บ่มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
อ๋อมันเป็นแบบนี้อ๋อมันเป็นคนละแนวกับเรานี่อ๋อ คือเขาถักเป็นแบบนี้ แล้วก็ครอบเป็นแบบนี้
เอาไม้มาสาน
ซึ่งถ้าเป็นบ้านผมนะ เย็บขอบแค่ดึงตรงนี้ออกเนี่ยตรงนี้ก็คือจะเอาปลดเชือกออกแค่ดึงปึ๊ดปึ๊ด อ๋อคนละแบบครับ อันนี้เป็นเครื่องมือหาปลาครับอันนี้คือเรียกข้องของเจ้าเรียกอะไรนะไทยแดง
เอิ้นหมวง
หมวงเนาะ หมวงแล้วอันนี้เจ้าเรียกอะไร
หวด
หวดนะอ่ะ
อืม
ก็ได้เป็นความรู้นะครับ เดี๋ยวสาวจะก่อไฟนะครับ ปกติ ที่บ้านคือเป็นคนผิวขาวอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
แม่น
อ๋อ นี่เวลาก่อไฟควันไฟก็จะนี่เลย แม่อันนี้ผักอะไรไหมครับขอเบิ่งหน่อยเด้อ
นี่ผักเบอร์ยม
ใบมะยม
ใบมะยม นี่เบอร์แป้งนัว
ใบแป้งนวลใบผงชูรส
เออนี่อัน ใบมะบวบ
ใบบวบ
เออ
พริกมาแวะ
นี่มะเผ็ด
มะเผ็ด
นี่มะแขงขม
มะแขงขม
เออ
แล้วไอใบเจอยู่ไหนเอ่ย
เอามา ใบเจ
ใบแจใบแจดูใบแจโอ้โหตอนนี้ควันอุลุอุลุมเลยครับสวยมากดู คลาสสิกครับมันเป็นภาพทางศิลปะของการทำอาหาร ที่เป็นมนต์เสน่ห์ทำให้ผมอยู่กับเตาฟืนแล้วก็อยู่กับสาวทำอาหารแบบนี้นะครับ นี่
นี่เบอร์เจ
เบอร์แจก็คือใบชานะครับ
เออนี่ดอกขิง
ดอกขิงนะครับต้องใช้หมดเลยนะแม่เนาะ
เลยปรุงใส่เดียว
ครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวน้องเขาจะตำพริกนะครับตำเครื่องนะครับไปเข้าไปชมบรรยากาศการทำอาหารครับน่าจะเป็นแกงที่ไม่ยากแหละนะครับเครื่องปรุงที่ใช้ก็น่าจะไม่พ้นเกลือกับผงชูรสแต่จะมีส่วนผสมพิเศษอื่นหรือเปล่าไม่รู้ต้องรอติดตามชมกันต่อ ใส่พริกแล้ว
ใส่มะแขง
อ๋อมะแขวงด้วยนะนี่มะแขวงคมครับ
แข็งคม
ใส่เข้าไป ต้องตำนะแม่เนาะ
ตำ
แล้วก็นี่อะไร เกลือ
เกลือใส่
แล้วก็ตำ
อันนี้ก็เสิร์ฟมะเอื้อด แล้วก็ เสิร์ฟมะแข้งขม
ตุ๊ก น้องเขาว่าอะไรเมื่อกี้
เซอร์ มักเผ็ดเหลือพริกแล้วก็มะแขงขมแล้วก็เกลือ
อ๋อ อันนี้พูดเป็นคำไตแดงเนาะ
แม่
อ๋อ ก็แหลกแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปใส่ในหม้อต้มมันวะ
แม่นเสิร์ฟหม้อ
ใส่หม้อนะเอาเลยจ้ะ นี่ ก็คือผสมไปในน้ำนี่เองก็คือทำเป็นเครื่องแกงง่ายๆแค่นี้เอง มันต้องมีรสชาติขมแน่นอนเพราะใบชาก็ขม น้องกำลังเอาอะไรใส่
เอาเสื้อขิงเนาะ
อ๋อขิง
ขิง
นี่จะตำหรือว่าจะอะไรครับนะ
ตำ
อ๋อตำ
อันนี้แม่นผักเตียม
กระเทียมนะ
แล้วก็แกะแล้วก็ปอก
ก็คือต้องตำอีกทีหนึ่ง
ตำแยก
อ๋อคือตำแยกกันปกติเราจะเห็นเขาตำรวมกันนี่คือเขาเอาขิงกระเทียมมา
ตำแยก
ตำแยก
แล้วก็ทาหม้อฟดแล้วก็เสิร์ฟฟักสุกแล้วก็เอาขิงกับผักเตียมเสิร์ฟแล้วก็ปรุงเลย เอาแจ่เสิร์ฟแล้วก็เอาขิงเสิร์ฟพร้อมเดียวแล้วก็ปรุงเลย
เกลือนี่ขาดไม่ได้เลยเนาะ
แม่เฮือนก่อน
แม่น คันบ่เสิร์ฟเกลือมันสิดีดออก ตำบ่ได้
อ๋อ จ้ะ เรียบร้อยไหนเบิ่งเลยโอ้นี่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวน้องจะเอาขึ้นนะครับ รอใส่ผักรอมาด้วย
มาชมผัก
เห็นอะไรแป๊บๆอันนู้นอะไรจ้ะหนูขอเบิ่งหน่อย
เนี่ย อันนี้อ่ะ
ที่แขวนไม่แล้ว
อันนี้ก็ตาสั่ง สมัยก่อนเขาสั่งอันนี้
อ๋อเดี๋ยวนี้ใช้ไหมครับเนี่ย
เสื้อบุเป็น
สมัยก่อนเพิ่นจะเอิ้นซิ่ง
แม่ใส่สิ่ง
อ๋อซิ่งเหรอ
เพิ่นจะเอาอันเครื่องมา
เขาจะยับอันนี้ เอาเครื่องเกาะสนี
อ๋อ
แล้วก็หิ้ว
หิว ช่างได้ทีกิโลเนี่ย
เบิ่งซิ่งมีกี่โล
ตุ๊กตาลองเข้าไปชั่งดิไหวไหม
อ๋อซิ่งนี่มี11โล
อ๋อ11 โลนะอันนี้
มาใครจะสั่ง
คุณพ่อเก็บไว้อยู่ใช่ไหม
แม่นเขาเก็บไว้
อ๋อโอ้โหนี่ผมอยากได้มากเลยถ้าเกิดไปเจอที่ไหนเก่าๆขายจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกระทึก อันนี้เขาน่าจะใช้ได้จริงอยู่แหละนะครับเพราะมันเป็นเหล็กนะครับแต่ว่ามาตรฐาน
เพราะว่ามันเป็นเหล็ก
มันไม่รู้มันจะตรงเป๊ะเป๊ะขนาดไหนครับก็ถือว่าได้เห็นของเก่าไปในตัวด้วยเนาะอยู่ในครัว เวลาใช้ก็คือแขวนแล้วก็ยกแล้วก็ชั่งเนาะ เอ้า โอเคเดี๋ยวเราดูน้ำเดือดแล้วก็น้องเขาใส่ผักใส่ใบชาใส่ไอ้กระเทียมขิงที่เขาเตรียมไว้ดีกว่า น้ำเดือดแล้วครับนี่ สาวสวยก็เอาผักใส่ไปในหม้อต้มแล้วนะครับ นี่ ผักที่คุณแม่เตรียมไว้ให้ใส่หมดทุกอย่าง
ใส่หมด
แล้วก็คน
จากนั้นก็ทาผักสุก
อ๋อรอผักสุกถ้าผักสุกไม่ชานี่ขมใช่ไหมหนู
ขม
รสชาติแกงก็ต้องขมสิเห็นใส่มะแวงด้วยอ่ะ
สะแจ่นี่บ่ขมเหง
อืมไม่ขมมากอืม
กินดิบพาด
กินดิบคืออะไรตุ๊ก
กินดิบกับลาบหรือว่าอันนี้ก็ได้
กับลาบกับแจ่วขิง
อ๋อ
เพราะว่าเบิดแจนี่จะเป็นเบิดแจป่าที่เพิ่นจะเก็บอยู่จากป่าแล้วก็มาขาย
อ๋อคือเป็นที่ออกมาจากป่า
แม่นล่ะ
ที่ปลูกในป่า
แม่นมันจะมีอยู่ตามป่าบ่แม่นเฮาปลูก
อ๋อเหรอเป็นตามธรรมชาติเลยเหรอ
แม่นแหละ
โอ้พี่ว่าส่วนใหญ่เขาปลูกแล้วเอามันขึ้นมาตามป่าเองมีด้วยเหรอไม่เคยเห็นนะ
นี่เนาะ
นี่เป็นใบชาธรรมชาติที่เขาบอกว่าขึ้นมาเองผมก็ไม่มั่นใจนะอันนี้คนท้องถิ่นบอกมาก็ต้องตามนั้นเนาะ
ขึ้นเองขึ้นป่าขึ้นจากป่า
เอา
แล้วก็ไปเก็บ
เชื่อ ไม่เชื่อน้องจะเชื่อใครล่ะมาบ้านน้องแล้วนี่ ใส่ยัง ทาสุกเนาะ ต้มไม่นานครับนี่ มีการเช็คด้วยนะ ของจริงว่ะ ปกติใครทำกับข้าวตัวหนูเองหรือว่าตัวน้องหรือว่าอะไรลูกสาว5 คนนี้ใครทำเนี่ย
เปลี่ยนเฮ็ด
เปลี่ยนให้เนาะ อ๋อ แล้วแต่เนาะ อ่ะใส่เลยจ้ะ
เชื่อหน่อยยานมันจะขมเอง
อ๋อใส่น้อยกลัวจะขมแค่ให้หอมๆใบชาเนาะ อ๋อนี่ น้องเขาไม่อยากใส่เยอะกลัวมันจะขมครับผมก็คิดว่าใส่หมดแล้วก็ใส่นี่
เอาขิง
เออ
มาเตรียม
เออ ใส่เข้าไปนะครับ ขิงกระเทียมนะครับ กระเทียมนะภาษาไทยแดงบ้านเรากระเทียมทอทหารกับตอเต่านะ อันนี้ก็คอยท่าเนาะ ต้องใส่ แป้งนัวปะหรือไม่ต้อง
เจอ
อ๋อก็คือต้องใส่แป้งนัวอยู่ดีเนาะ นึกว่าไม่ใส่ แล้วก็ชิมรสชาติที่แป้งนัวก็จะใส่เนาะ นี่แป้งนัวใส่เข้าไป นะครับ เอาลงครับเดี๋ยวผมชิมพอเป็นรสชาติหอมปากหอมคอพอนะครับคงไม่ได้กินอะไรจริงจังมาก ผัก1 ช้อน2 ช้อนน้ำซุปสัก2 ช้อนแบบว่าให้ดูลึกอะ ตบท้ายด้วยอะไร เกลือเหมือนเดิม
แล้วก็แป้งนัว
แป้งของเราก็ให้มันเข้มข้นหน่อย นะครับจะได้แซ่บ ถึงใจจะได้ไม่ลืม สาวซำใต้บ้านนี้นะครับอันนี้บ้านอะไรครับน้องดาว
บ้านฝันสวรรค์
ฝันสวรรค์โอ้โหชื่อบ้านเพราะมากฝันสวรรค์
ไปละ
แต่อย่าให้เพี้ยนในฝันสลายนะ ลุงแน่ <laughs> นะครับอ้าวเดี๋ยวหนูเทใส่จานเพื่อขอกินตรงบริเวณที่เป็นโซนที่เป็นนาเขียวๆนะเพราะว่าข้างนอกมันจะ เย็นกว่านี้ครับนะบอกก่อนนะซำใต้อากาศจะร้อนๆใช่ไหมตุ๊ก
แม่และซำเตอจะอากาศร้อนกว่าซำเหนือ
ซำเหนือจะอากาศเย็นๆนะครับอากาศคนละรูปแบบนะครับน้องบอกว่ากลางค่ำกลางคืนเนี่ยอากาศก็จะ ร้อนนิดนึงนะครับนะเอาแค่พอชิมพอนะครับ น้องดาว เดี๋ยวเราจะมาชิมแกง
แกงเจ
แจ สระแอจอจานไม่เอกแจซึ่งหมายถึงใบชาที่เก็บมาจากป่าแล้วก็ผักต่างๆที่เก็บจากสวนหลังบ้าน
แม่น
ไปซื้อนี่ค่อนข้างยากเพราะที่นี่คือตลาดไม่ค่อยมี
ไก่
ไกด์อ่ะ จะตอนนั้นคือจะให้น้องชิมก่อนเลย นี่ชิมด้วยช้อนอลูมิเนียมที่อยากได้มากเลย นะครับดูช้อนที่ใช้ ดูน้องชิมได้ ถูกใจปะ ถูกใจ
แซ่บ
แซ่บแต่ว่าผมยังไม่ได้กินผมเลยไม่รู้ว่าแซ่บจริงไม่จริง โอ้โห โล่งจมูกเลย
เป็นไงอร่อยไหม
ขิงกับพริกเข้าแบบเข้าคอแล้วมันโล่งอ่ะมันฟื้นเลยแล้วก็มันไม่ขมด้วยมันรสชาติแบบเค็มๆนิดๆตุ๊กลองไหมตุ๊กเคยกินไหม
มาลอง
หอมขิง รสชาติ
อร่อยมากอร่อยมาก
จิ้มเบอร์เกอร์เด้อ
เดี๋ยวจะให้ตุ๊กฝากช่องด้วยเพราะว่าตุ๊กเป็นนางเอก นำทางในทริปนี้แล้วติดต่อสาวดาวให้
อืม คัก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  แกงแจ้นี่แบบอันเขาเจ้ากินเนี่ยกินแบบกินลิ้นหรือว่ากินกับข้าว
เออ
แล้วก็เบอร์แจ้นี่เอามาจากธรรมศาสตร์เก็บจากป่าทุกคนผักนี่ก็เอาตามที่เฮามีเนาะซื้อผักอันใดก็ได้
อืม อ๋อจริงๆใช่ไหมปกติน้องกินข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวครับ
กินข้าวเหนียว
แล้วข้าวที่น้องปลูกนี่คือข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเหนียว
ก็คือปลูกข้าวเหนียวกินเนาะ
แม่น
จะชิมผักเบิ่งเด้อ จะชิมผักเบิ่งเนาะเป็นเพื่อนค่อย อืม ขมนิดเดียว ไม่ขมเยอะขมนิดหน่อย
เบอร์เจ
ใบแจ่จะชิมนะครับว่ามันขมแบบที่ผมเคยไปกินที่อื่นไหม ขมนิดๆไม่ขมอ่ะฟาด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 
ฟาด
ไม่ได้ขมมากขมนิดๆมันจะละลายน้ำไปแล้วก็ได้ แต่รสชาติของแกงอร่อยมาก ก็ถือว่าสุดยอดมาก นะครับเดี๋ยวล่ำลาในช่วงเวลา6 โมงเย็นครับพระอาทิตย์รับขอบฟ้า แต่ว่าที่นี่อากาศไม่ได้เย็นตามบรรยากาศนะเพราะว่าอากาศจะอบๆนิดนึงขนาดหน้าฝนเนาะ
แม่น
เป็นอย่างนี้ทุกวันไหม
แม่นทุกมื้อ
เออนะ ทุกมื้อเลยนะจะร้อนๆนิดนึงเดี๋ยวให้เจ้าฝากช่องหน่อย สาวลาวซำเหนือ
สาวลาวซำเหนือฝากทุกคนไปติดตามและก็กดไลค์กดแชร์ส่องสาวลาวซำเหนือได้เด้อ
อืม
คนผู้หายคิงกงคือเก่าหั้นแหล้ว
น้องเป็นนางเอกที่น่ารักมากติดต่อน้องดาวติดต่อน้องหลายๆคนมาเป็นนางเอกให้เข้ากล้องแล้วก็ยังมีพวกนี้อีก
โดย
แล้วก็เดี๋ยวจะพาเที่ยวซำเต๋อในช่วงเวลา แรงนะ
แม่นตอนเย็นๆ
ตอนเย็นอาจจะไปหากินอะไรทีถ้าหนูดาวมีเวลาก็ไปนะ
ตอนแลงๆ
ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรเพราะพี่เป็นห่วงเพราะว่ามันมืดแล้วไม่รู้ว่ากลางคืนที่นี่ไฟเฟยมันสว่างผมไม่รู้ว่า
มีก็ไฟเยืองต่าง
อ๋อก็
ไฟแคมต่างเขาก็เปิด
ไฟแคมทางเออเจที่นี่มีไฟแคมทางอยู่นะก็ไม่น่ากลัวนะ แล้วก็บ้านน้องก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะขอบคุณน้องดามากนะครับไว้วันหน้ามาเป็นนางเอกใหม่นะน่ารักมากขอบคุณ
ขอบใจ เด้ อขอบใจขอบใจคือเดียว
เจอเอเอเด้อ
ขอบคุณสาวลาว ซำเหนือด้วยนะ อ่ะโอเค
ขอบใจเด้อ
เดี๋ยวเจอกันต่อนะครับค่ำคืนเดี๋ยวไปหากินนิดหน่อยหรือไม่ก็พรุ่งนี้เช้าว่ากันตลาดเช้ารออยู่ติดตามชมนะครับ
อืม ตลาดเช้า
ความสุขคือการเดินทาง